เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ ภิกขุทั้งหลายโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปรามาส กามฉันทะพยาบาท ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลายภิกขุพึงเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แลเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการแล